รวมดาวรถยนต์มือสองเลขไมล์ไม่เกิน ห้าร้อย กิโลมาให้เลือกแล้วนะครับ ทั้งชุดนี้ สาม คันนี้นะครับ เลขไมล์สามร้อย กว่าโล สี่ร้อย กว่าโล ไม่เกิน ห้าร้อย กิโล มันมีจริงไหมนี่เลยนะครับ แล้วรับประกันศูนย์ยังอยู่ครบหมดนะครับ ที่สำคัญรถสีเดิมทุกจุดก่อนใครจะซื้อป้ายแดงมาดูนี่ก่อนนะครับ Mitsubishi นะครับไททันตัวนี้เป็นตัว Ultra ทั้งหมดนะครับ เป็นตัวท็อปทั้งหมดเลยนะครับ มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา นี่สองคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ Ultra แล้วก็คันสุดท้ายสีเทานี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาหนึ่งเดียวเฮียหมูจัดแต่งมาให้ครบๆนะครับ มีโป่งล้อมาให้เรียบร้อย มี roll bar มาให้แล้วนะครับ นี่นะครับตัว Ultra ก็จะพิเศษตรงที่จะมีกล้องรอบคันเลยนะครับกุญแจ keyless นี่นะมาแบบครบๆเนี่ยคันนี้แต่งหล่อมาแล้ว หรือจะเดิมๆแบบนี้ เดี๋ยวใครอยากได้ชุดแต่งแบบไหนจิ้มได้เลยเฮียหมูจัดให้นะครับที่สำคัญเลขไมล์ย้ำกันอีกทีนะครับสามร้อยกิโลไม่เกินห้าร้อยกิโลนะครับทั้งสามคันนี้มาดูคันนี้นะครับภายในมาดูภายในของตัว Ultra นะครับว่าภายในเขาจะเป็นยังไงนะครับเบาะหนังเบาะไฟฟ้าที่สำคัญนะครับผมให้ดูเบาะไฟฟ้าของมิตซูตัวนี้นะครับไฟฟ้าเนี่ยมีเดินหน้าถอยหลังนะครับปรับนี่นะครับปรับแบบนี้แล้วนี่ผมชอบอันนี้มากเลยนี่ตากล้องดูตรงนี้นี่นะครับด้านหลังด้านหลังนี่ดูนะครับ ค่ายอื่นไม่ค่อยมีนะครับตัวด้านหลังมันสำคัญยังไงเวลา คนเริ่มมีอายุแล้วกันเนาะเวลาเดินทางไกลๆขับรถไกลๆแล้วชอบปวดหลังเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะช่วยมานะครับเนี่ยด้านหลังช่วยได้เยอะเลยนะครับแล้วภายในสดๆแบบนี้คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่สี่ร้อยกว่าโลนะครับคันนี้นี่นะครับ multifunction มากล้องสามร้อยหกสิบเดินหน้ากล้องหน้ากล้องหลังมีมาให้แบบครบเลยนะครับแม็กไลเนอร์มีมาให้แล้วนะครับเรียบร้อยเลยนะครับจากศูนย์เลยนี่นะครับ ทุกคันยังมีรับประกันศูนย์อยู่ครบทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องเลขไมล์แล้วก็อุบัติเหตุ ไม่มีแน่นอนนะครับรับประกันเลยนะครับที่สำคัญราคาถูกกว่าป้ายแดงหลายแสนเลยใช้คำว่าหลายแสนนะครับเฮียหมูตั้งขายอยู่ถ้าเป็นออโต้นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าเป็นออโต้แล้วก็ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครต้องการรถปีใหม่รถลืมบอกไปนะครับรถจดทะเบียนปียี่สิบห้าทุกคันนะครับบอกได้เลยว่าใหม่ขนาดนี้ ก็จะบอกว่าป้ายแดงก็มันก็ป้ายแดงดีๆนี่แหละนะครับ สามถึงสี่ร้อย โลนะครับใครที่กำลังมองหารถสี่ประตูไว้ใช้งานสักคันนะครับลองเข้ามาชม Mitsubishi Triton ตัว Ultra เฮียหมูมีอยู่สามคันเท่านั้นนะครับ